ผมเป็นนักศึกษา อายุ ยี่สิบ ปี
I'm sorry?
ผมเป็นนักศึกษา อายุ ยี่สิบ ปี มุ่งมั่นที่จะใช้ชีวิตแห่งความจริงอย่างเต็มที่และมีความหมาย ผมและคนวัยเดียวกันควรจะทำอย่างไร ที่จะสร้างสมดุลระหว่างเส้นทางภายในกับโลกภายนอก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนหรืออาชีพการงาน หรือใช้เวลาที่อาศรมให้มากขึ้น
See, all of us have to live in this universe.
ไม่ว่ายังไงเราทุก คนก็ต้องใช้ชีวิตอยู่ในจักรวาลนี้ มาถึงตอนนี้
No choice about it right now.
ก็ไม่มีทางเลือกแล้วล่ะ
But university is a choice.
แต่มหาวิทยาลัยนั้นเป็นทางเลือก และ นี่คือเหตุผลที่เธอถามคำถามนี้
And that's why you're asking this question. How much time?
ใช้เวลานานแค่ไหนดี การศึกษา นั้นเป็นสิ่งที่มีค่าในการทำเรื่องเรื่อง
Education is of value
หนึ่ง
to do certain things. But what
แต่อะไรคือสิ่งที่เรา ควรทำ
should we be doing
ในฐานะที่เป็นมนุษย์คนหนึ่ง
as individual human beings,
ในฐานะที่เป็นคนรุ่นหนึ่ง
as a generation of people?
พวก เราควรจะทำอะไรในชีวิต
What should we be doing in our lives? What I would say is, as a young man,
สิ่ง ที่ฉันอยากจะบอกคือ ในฐานะที่ยังเป็นคน หนุ่มแน่น
I want to open your eyes and look at the world.
ฉันอยากให้เธอ เปิดตาและมองไปรอบๆตัว ดู ซิว่า
Right now, please see,
อะไรเป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุดในโลกตอนนี้
what is the most needed thing in the world right now?
เธอไม่ ต้องทำสิ่งเพ้อฝัน
You do some fanciful thing that you like to do.
ที่เธออยาก ทำ เธอ ต้องทำสิ่งที่จำเป็นที่สุดไม่ใช่หรือ
You must do what's most needed, isn't it?
ใช่ไหม
Isn't it so?
ถ้า เธอหลงไปกับสถานการณ์ต่างๆ
If you get carried away by situations,
ซึ่งคนทั่วไปก็
people become like this, it's useful, but it is not the basic thing.
เป็นแบบนี้ มันก็มี ประโยชน์แต่มันยังไม่ใช่สิ่งที่ จำเป็นถ้าวันนี้
Today you saw a train burning,
เธอเห็นว่ามีรถถูกไฟไหม้ เธอก็อยากจะเป็นนักดับเพลิง
so you want to become a firefighter.
ถ้า พรุ่งนี้เธอเห็น
Tomorrow you saw something,
อะไร เธอก็อยากจะเป็นสิ่ง นั้น
you want to become that. In reaction, in emotional reaction, you choose to become something.
ในการ ตอบโต้ทางอารมณ์ เธอ เลือกที่จะเป็นอะไรสักอย่าง
It could be useful on some level.
มันอาจมี ประโยชน์ใน ระดับหนึ่ง
But now,
แต่ตอนนี้ในขณะที่คนหนุ่ม สาวทั่วไป
when most young people cannot think, you're thinking,
คิดไม่ได้ เธอกลับคิดได้ว่า ฉันควรจะทำอะไร
what should I do with my life?
กับชีวิตของตัวเองดี เมื่อคิดได้เช่นนี้ฉันแนะนำ
When such a thought has come,
ให้เธอใช้เวลากับ
I would say spend little more time on it.
คำถามนั้นให้มากขึ้นอีกหน่อย โดยไม่คิดถึงอิทธิพลจากคนอื่นหรือสิ่ง
Not being influenced by anybody
ใด
or anything,
แค่มองว่าอะไรคือสิ่ง
simply
ที่จำเป็นต่อมนุษยชาติมากที่สุด
what is it that the humanity needs most? What is it that the world needs most today?
อะไร เป็นสิ่งที่จำเป็นต่อ โลกมากที่สุดใน ตอนนี้
I want you to
ฉันอยากให้ เธอคิดถึงตรงนั้น
recognize that.
สิ่ง เดียวที่ควร
The only thing that needs to be fixed
ได้รับการแก้ไขบนโลกใบนี้คือมนุษย์
on this planet is human beings.
อย่างอื่นมันดีอยู่ แล้วไม่ใช่หรือ
Everything else is fine, isn't it so?
ดังนั้นฉันอยากบอกกับคนหนุ่มสาวทุกคน
So, I would say,
ไม่ใช่แค่ เธอเท่านั้นว่า
all young people, not just you,
ให้หาเวลาพัก
take a break from what you're doing.
จากสิ่งที่กำลังทำอยู่
Just caught up because you did…
พันอยู่กับสิ่งที่ ทำเรียนจบแล้วไปต่อมหาวิทยาลัยเพราะเรียนมหาวิทยาลัย
you did school, you went to a college, because you did college, you went to the next thing and the next thing and you end up
จบก็เลยไปทำสิ่งถัดไป และถัดไปจนในที่สุดก็จบปริญญาเอกทำยังไงดีล่ะ
with a P H D, what to do? It's dangerous, you know,
มันอันตรายนะ เธอรู้ไหม
because the education scientists are saying if you go through twenty years of formal education and land up with a P H D or something,
เพราะผู้ เชี่ยวชาญ ด้านวิจัย ทางการศึกษาบอกว่า ถ้าเราผ่านการศึกษามาตรฐาน ยี่สิบปี จนจบ ปริญญาเอกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของความฉลาดจะถูกทำลายแน่นอน
seventy percent of your intelligence is irrevocably destroyed.
จริงนะ
Yes,
เธออาจจะกลายเป็นคนที่
you become a very knowledgeable idiot.
มีความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอด และ ทุกวันนี้
And today knowledge has no
ความรู้ไม่มีประโยชน์เลยเพราะ
use because whatever
ความรู้ของคนที่จบปริญญา
a P H D holder knows, a high school
เอก นักเรียนม. ปลาย สามารถเปิดอินเทอร์เน็ตแล้วคุย
kid can open the internet and talk the same language.
เรื่องเดียวกันได้
You can't even look smart anymore
เธอจะทำตัวให้ดู ฉลาดด้วยความรู้ที่เธอเรียน มายังทำไม่ได้เลย
with what you collected,
ใช่ไหม ล่ะ
isn't it?
เพราะว่าใครๆก็พูดเรื่อง
Just about anybody will talk these things because it's all over the place.
เหล่านี้ได้ เพราะมันมีอยู่ทุกที่ ดัง นั้นเธอเตรียมตัวสำหรับมหาวิทยาลัยหรือจักรวาลนี้ล่ะ
So are you preparing for a university or the universe?
นั่นคือที่ที่เธอต้องอยู่
<laughs> That's where you have to live,
เว้น แต่ว่าเธออยากจะเป็นนักวิชาการ
unless you want to become an academic. I'm not saying these things are wrong,
ฉันไม่ได้บอกว่าสิ่งเหล่านี้มันผิด แต่มนุษย์ที่ฉลาด
but human beings, sensible human beings must invest their life towards what is needed most, isn't it?
ต้อง ลงทุนกับชีวิตของใน สิ่งที่จำเป็นที่สุด ไม่ใช่หรอ
Not some fanciful thing that I want to do or you want to do.
ไม่ใช่สิ่งที่ เพ้อ ฝันที่ฉันอยาก ทำหรือที่เธออยากทำ เธอสามารถทำสิ่งต่างๆ
You can do whatever,
ได้อย่างมีความสุข
joyfully or miserably, isn't it?
หรือทนทุกข์ก็ได้ไม่ใช่หรือ
And just because today you think,
และเพียงเพราะวันนี้เธอคิดว่า ถ้า ทำสิ่งนี้
by doing this I will be happy,
ฉันจะมีความสุข เมื่อเวลาผ่านไปอย่าคิด
if you go,
ว่าเธอจะมีความสุขจาก
don't ever think you will stay happy by doing the, that after some time.
การทำสิ่งเดิมนะ ตอนที่ทุกคนได้เข้า
Everybody, when they got their first job, what a beautiful day that was.
ทำงานครั้งแรก มันเป็นวันที่ สวยงามเสียเหลือเกิน เข้าไปในออฟฟิศซอมซ่อ
You went to this mangy little office, sat there,
นั่งลงตรงนั้นแล้วร้องโอ้โห รู้สึกดีเหลือเกิน
how it felt.
แต่ เมื่อเวลาผ่านไป
But after a few years, sitting behind the same table,
นั่งอยู่ที่โต๊ะเดิมมันค่อยๆกัดกินชีวิตเธอ
it's taking your life.
งานเดิมๆ
The same job, the same marriage, the same situations,
ชีวิตคู่เ ดิมๆเหตุการณ์เดิมๆ มันค่อยๆบั่นทอน
they're taking your life.
ชีวิตของเธอ
One day it looked like heaven,
วัน หนึ่งมันดูเหมือนจะเป็น สวรรค์
after some time it looks like hell, isn't it?
เมื่อเวลา ผ่านไปมันดูเหมือนจะเป็นนรกใช่ไหมล่ะ ไม่ใช่เพราะงานพวกนั้นมันแย่
Not because there's something wrong with those jobs,
หรอกนะแต่เพราะ เธอกำลังทำงานด้วยเหตุผลที่ผิดต่างหาก
simply because you're doing it for the wrong reason.
เธอ กำลังทำมันด้วยเหตุผลที่ผิด
You're just doing it for the wrong reasons, that's all.
เท่านั้นเอง เมื่อ เธอเริ่มคิดได้แบบนี้
Now that you think,
ฉันคงจะบอก
I would say take a few weeks off.
ให้หาเวลา พักสัก สองถึงสาม สัปดาห์เราพร้อม
We're willing to give you the space,
ที่จะให้พื้นที่นั้น กับเธอ
just stay
แต่อยู่โดยไม่รับอิทธิพลจากใครไตร่ตรองให้ดี
uninfluenced by anybody, just look at it.
มันมีหลายอย่าง
There are many things you will want to do right now
ที่เธออยากทำตอนนี้ เพราะ สภาวะที่ถูกบีบบังคับในตอนนั้น
because of immediate compulsions.
ตอนนี้เธอไม่มี
You're broke right now, you think the first thing is to find a job.
เงินเธอคิด ว่าสิ่งแรกที่ต้องทำคือการหางาน หรือเมื่อเจอสภาวะ
Or some other compulsion within you, you think the first thing is to do this.
บีบคั้น อื่นในตัวเธอ เธอคิดว่าสิ่งแรกที่ต้องทำคือ อันนี้
Beside your compulsions, suppose you had none of these compulsions,
นอกจากสภาวะ เหล่านี้สมมติว่าเธอไม่มีสภาวะ
what would you like to do with life?
เหล่านี้ เธออยากจะทำอะไรกับ ชีวิตนั่นแหละเป็นสิ่งที่เธอควรทำ
That's what you should do.
เธอไม่ควร
You should not decide your life
ตัดสินใจ และเลือกทางเดินของชีวิตเพียงเพื่อสนองต่อสภาวะบีบคั้นเหล่านั้น
and the course of your life based on immediate compulsions.
เธอควรเลือกโดยคิดว่าถ้าทำสิ่ง
You decide in your life, if you do this for a hundred years and look back,
นี้ไปร้อยปี เธอ ควรเลือกโดยคิดว่าถ้า
after a hundred years if you look back, is it still worthwhile?
ทำสิ่งนี้ไปร้อยปี แล้วมองกลับมา หนึ่ง ร้อยปีผ่านไป
You do that.
ถ้าเธอมองกลับมาดูมันจะยังคุ้ม
There are many others who would like to be you.
ค่าอยู่ไหมมีหลายคนที่อยากจะเป็นแบบเธอนะ โอ้ฉันหวังว่าตัว
Oh, I wish I was twenty and I wish I could think what to do at that time, I did something.
เองจะอายุยี่สิบและ คิดได้ว่าควรทำ อะไรในเวลานั้น ฉันได้ทำอะไรบางอย่างมีหลายคนแบบนั้นที่นี่
There are any number of people here.
ตอนนี้เธออายุยี่สิบ
Now that you're twenty
แล้วก็โชคดีที่
and you're fortunate that you're thinking and you're fortunate that you're here,
เธอคิดได้ และ ก็โชคดีที่เธออยู่ที่นี่ มันถึง เวลาแล้วที่เธอจะคิดให้ดี
it's time you think straight before you do anything.
ก่อนจะลงมือทำอะไรสักอย่าง
<laughs>